พลาสติกคลุมหญ้ากัน ยู วี ที่เรานำมาใช้คลุมหญ้าแพรกหญ้าเหนียว เมื่อเราคลุมไปนานๆเนาะหญ้าแห้งตายดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ เราก็จะมากำจัดหญ้าแพรกหญ้าเหนียว ด้วยพลาสติกคลุมหญ้ากันค่ะ หญ้าที่เหนียวเหนียวหนาๆแบบนี้ บางครั้งเราตัดหรือฉีดยาหญ้านะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกำจัดหญ้าชนิดนี้ได้เลยค่ะ เพราะหญ้าเขาเหนียวทนมากๆเลยค่ะหญ้าชนิดนี้ เราก็หาตัวช่วย ในการกำจัดหญ้าในครั้งนี้ด้วยพลาสติกคลุมหญ้ากัน ยู วี ค่ะ วันนี้เราก็จะมากำจัดหญ้าแปลงนี้กันค่ะ พลาสติกคลุมหญ้าที่เราใช้เนาะก็เป็นพลาสติกสีดำขนาดกว้างหนึ่งเมตร ยาวสิบเมตรค่ะ นี่ค่ะ เราได้ทำการสั่งซื้อมาในแอปเนาะ เราสั่งซื้อมาในแอปส้มค่ะ ความหนาของพลาสติกก็หนาเหมือนกระสอบข้าวค่ะ ตัวนี้เราได้เคยทำการสั่งซื้อแล้วนำมาลองใช้แล้วค่ะ มีอายุการใช้งานอยู่ได้ สองถึงสาม ปีค่ะ นี่ค่ะ เป็นพลาสติกสีดำค่ะ เราใช้คลุมหญ้าในพื้นที่ร่องสวน หรือในแปลงหญ้าที่กำจัดยากๆค่ะ เรานำมาคลุมหญ้าแล้วเราก็ใช้ดินทับค่ะ เราทำแบบง่ายๆประหยัดเนาะ ตัวนี้ผืนละไม่ถึงร้อยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราคลุมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราเลือกคลุมเฉพาะชายร่องค่ะ หญ้าแพรกหญ้าเหนียวเป็นหญ้าที่กำจัดยากค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้ค่ะที่เรามาคลุมหญ้าเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็จะเปิดให้ดูค่ะ หญ้าที่เราคลุมเอาไว้เนาะ ตายแห้งดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อพลาสติกคลุมหญ้ากัน UV แล้วก็ทิ้งพิกัดเอาไว้ในตะกร้าหน้าช่องแล้วค่ะ สามารถที่จะเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะ